เช็คเลย ตารางโอนเงินประกันรายได้ข้าวภาคอีสาน งวด 1-8 เริ่มโอนวันไหน ดูด่วน กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา ประจำวันอาทิตย์ที่ 5 ธันวาคม 2564 กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสาร ตารางการโอนเงินประกันราคาข้าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทางภาคอีสานมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ จากกรณีที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติโครงการประกันรายได้ข้าวเพิ่มเติม เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา วงเงินรวม 76,080.95 ล้านบาท ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2564/65 เพิ่มเติม โดยแบ่งเป็นวงเงินจ่ายชดเชยให้เกษตรกรจำนวน 74,569.31 ล้านบาท และค่าใช้จ่ายธกส.จำนวน 1,511.64 ล้านบาท หลังจากนั้นเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน บอร์ดธกส.อนุมัติการโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2564/65 เพิ่มเติม หลังครม.เห็นชอบวงเงินกว่า 74,000 ล้านบาท เตรียมโอนในวันที่ 9 ถึง 13 ธันวาคมนี้ มีเกษตรกรได้รับประโยชน์ 4.69 ล้านครัวเรือน พร้อมเห็นชอบเงินช่วยเหลือค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกร ในอัตราไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ วงเงิน 53,800 ล้านบาท เริ่มโอน 13 ถึง 17 ธันวาคม และล่าสุดนะครับธกส.ได้แจ้งแผนการโอนเงินประกันรายได้ข้าว ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 13 ธันวาคม ดังต่อไปนี้นะครับ วันที่ 9 ธันวาคม โอนเงินให้ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้จำนวนนะครับ 769,665 ราย จำนวนเงินนะครับ 12,877.23 ล้านบาทนะครับ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เริ่มโอนวันที่ 10 ธันวาคม จำนวน 755,050 รายนะครับจำนวนเงิน 3,639.39 ล้านบาทนะครับ วันที่ 11 ธันวาคมนะครับ โอนเงินให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีก 679,808 ราย จำนวนเงินนะครับ 12,718.40 ล้านบาท วันที่ 12 ธันวาคม โอนเงินให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกนะครับ จำนวน 691,641 ราย จำนวนเงิน 12,674.58 ล้านบาท และวันที่ 13 ธันวาคมนะครับ โอนเงินให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 686,935 ราย จำนวน 12,938.62 ล้านบาทนะครับ ซึ่งจะมีชาวนาได้รับเงินชดเชยจำนวนนะครับ 3,583,099 ราย วงเงิน 64,847.86 ล้านบาทนะครับ และล่าสุดนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.สาขานครราชสีมานะครับ ได้แจ้งผ่าน Facebook ว่า ประกาศธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร แจ้งแผนการโอนเงินให้เกษตรกรตามโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 สำหรับงวดที่ 1 2 3 เพิ่มเติม และงวดที่ 4 5 6 7 โดยโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกร ในวันที่ 10 ธันวาคม 2564 สำหรับไทม์ไลน์การโอนเงินประกันรายได้ข้าว จังหวัดนครราชสีมามีดังต่อไปนี้นะครับ วันที่ 10 ธันวาคม 2564 นะครับ เกษตรกรได้รับสิทธิ์จำนวน 45,861 ราย 897,831,482.95 บาท เริ่มจากสาขาแก้งสนามนาง 5,368 ราย สาขาขามทะเลสอ 2,752 ราย สาขาขามสะแกแสง 5,891 ราย สาขาเขาใหญ่ 155 ราย สาขาคง 12,288 ราย สาขาคอนบุรี 2,962 ราย สาขาจอหอ 4,188 ราย สาขาจักราช 8,706 ราย สาขาเฉลิมพระเกียรติ 3,551 ราย สาขาจังหวัดนครราชสีมา รวมทั้งสิ้น 45,861 รายนะครับ วันที่ 11 ธันวาคม 2564 นะครับ เกษตรกรได้รับสิทธิ์จำนวน 67,820 ราย จำนวนเงิน 1,482,489,217.63 บาท โดยมีสาขาบัวใหญ่ 11,750 ราย สาขาบ้านเหลื่อม 3,308 ราย สาขาประทาย 12,597 ราย สาขาปักธงชัย 8,315 ราย สาขาปากช่อง 421 ราย สาขาพระทองคำ 5,132 ราย สาขาพิมาย 15,094 ราย สาขาลำทะเมนชัย 10,224 ราย สาขาวังน้ำเขียว 979 ราย รวม 67,820 ราย วันที่ 12 ธันวาคมนะครับ เกษตรกรได้รับสิทธิ์ 65,921 ราย จำนวนเงิน 1,323,149,762.62 บาทนะครับ เป็นสาขาเฉลียง 1,009 ราย สาขาชุมพวง 12,330 ราย สาขาโชคชัย 6,053 ราย สาขาดอนหวาย 6,903 ราย สาขาด่านขุนทด 7,666 ราย สาขาเทพารักษ์ 2,312 ราย สาขานครราชสีมา 3,139 ราย สาขาโนนแดง 4,203 ราย สาขาโนนไทย 11,038 ราย สาขาโนนสูง 11,268 ราย รวม 65,921 ราย และวันที่ 13 ธันวาคม 2564 นะครับ เกษตรกรได้รับสิทธิ์นะครับ 42,140 ราย จำนวนเงิน 790,943,227.16 บาทนะครับ โดยสาขาสามแยกปักนะครับ 1,737 ราย สาขาสีคิ้ว 4,373 ราย สาขาสีดา 7,861 ราย สาขาโนนสูง 4,770 ราย สาขาเสริงสาง 2,880 ราย สาขาหนองบัวตะเกียบนะครับ 2,759 ราย สาขาหนองบุญมาก 4,785 ราย สาขาห้วยแถลง 10,877 ราย สาขาห้วยบง 2,098 ราย รวม 42,148 รายนะครับ โดยเกษตรกรได้รับสิทธิ์ทั้งสิ้นนะครับจำนวน 221,742 ราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ 4,494,413,690.35 บาทนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับ ตารางการโอนเงินประกันรายได้ข้าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทางภาคอีสานที่ทางกับผมนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ